สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ อ่า ช่วงนี้ก็คลิปก็จะเริ่มเงียบๆหน่อย เพราะพอดีผมก็ไม่รู้จะจะทำคลิปอะไรนะครับ เพราะว่ามัน อ่า มันมีทั้งคอนเทนต์ มีทั้งอะไรต่างๆเนาะ ครับ เดี๋ยวจะอาจจะมีทำพวกเกี่ยวกับตอนเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องนะครับ แต่แต่ว่าอาจอาจจะไปถ่ายที่ศูนย์ นะครับ เพราะว่าขั้นตอนของการเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องนั้นมันค่อนข้างที่จะ ละเอียดพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ก็ หลายๆส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ maintenance นะครับ maintenance รถแต่ละแต่ละแต่ละช่วงนี่มันก็จะมีค่าใช้จ่าย ซึ่งบางอย่างพอจะตัดได้ไหมนะครับ ซึ่งในในในแต่ละครั้งเนี่ย จะมีค่าใช้จ่ายซึ่งซึ่งเราก็ต้องต้องดูแลรักษากันไปนะครับ เพราะเครื่องยนต์มันเครื่องยนต์สันดาปนี่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้อง อ่าถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนนู่นนั่นนี่ นะครับ ยกตัวอย่างเลย ข้อที่หนึ่ง หนึ่งพันกิโลเมตรแรก หนึ่งพันกิโลเมตรแรกเนี่ย ก็แค่ไปเช็คว่ารถมีอาการอื่นไหม แล้วถามว่าจำเป็นต้องถ่ายน้ำมันเครื่องไหม ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลทเลทหมื่นโล แต่ถ้าใครไม่สบายใจก็ถ่ายทิ้งก็ได้ แล้วแต่เจ้าของรถ ถ่ายทิ้งก็ได้นะครับ หลังจากนั้นพอมาเป็นหมื่นโลครับหมื่นโล โตโยต้า รีโว่เปลี่ยนอะไรบ้าง ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง นะครับ กรองเครื่องนะครับ ไม่ใช่กรองอากาศนะกรองอากาศถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ครับ แล้วแต่คนแล้วแต่ความชอบของคน นะครับ บางคนก็เปลี่ยนบางคนก็ไม่เปลี่ยน นะครับ บางคนก็เปลี่ยนทั้งกรอง กรองเครื่องกรองโซล่า แล้วแต่คนชอบ บางคนเปลี่ยนเปลี่ยนทุกๆหมื่นโลก็ได้นะครับ ต่อไปเคสที่สองก็คือ สองหมื่น โล สองหมื่น โลนี่เปลี่ยนอะไรบ้าง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับ บางคนก็เปลี่ยนกรองโซล่าในช่วงช่วงช่วงนี้เลยก็คือ สองหมื่น โล ก็เปลี่ยน นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนใน เรื่องของ กรองเครื่องกรองแอร์ นะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนในช่วงนี้ก็ได้นะครับ สองหมื่น โล หรือถ้าบางคนเปลี่ยนทุกๆ ห้าพัน ถึงหมื่นโลก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้คือกรองแอร์นะ สองหมื่น ก็จะมีอยู่แค่นั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ ตามที่ผมได้ระบุไปก็คือมีน้ำมันเครื่อง นะครับ น้ำมันเครื่องก็ เจ็ดจุดห้า ลิตร ก็คือ เอากระป๋องที่ ตัว แปด ลิตรนั่นแหละ ที่เหลือครึ่งหนึ่งเอามาเติมนะครับ เพราะว่ารถช่วงแรกจะไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องเยอะเหมือนช่วงประมาณหลังจาก หกหมื่น โลนะครับ เพราะว่า หกหมื่น โลก็จะเริ่มมีน้ำมันเครื่องเริ่มหายแล้ว นะครับ ก็ต้องเติมให้เต็ม ต่อไปในส่วนของ สามหมื่น โล เปลี่ยนอะไรบ้าง สามหมื่นโลเปลี่ยนข้อที่หนึ่งก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วช่วงนี้ เปลี่ยนก่อนก็ได้นะครับคือน้ำมันน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ เบรกคลัตช์มันอยู่ด้วยที่เดียวกันถ้าเป็นรีโวแล้วก็ไปเปลี่ยนในส่วนของ อ่า น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายด้วยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น สี่หมื่น โล นะครับเปลี่ยน สามหมื่น เลยผมก็ยังเปลี่ยน สามหมื่น นะ สามหมื่น โลก็ปีครึ่ง ปีครึ่งก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเพราะว่ารถเราใช้งานค่อนข้างบ่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วก็ดีครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเป๊ะหรอก นะครับ สามหมื่น โล มีน้ำมันเครื่องมีกรอง นะครับน้ำมันเครื่องก็ เจ็ดจุดห้า เหมือนเดิมเพราะว่าช่วงช่วงนี้น้ำมันเครื่องจะยังไม่หายแล้วก็จะมีในส่วนของ อ่ากรอง กรองเครื่อง กรองเครื่องก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ไปเป็นกรอง อากาศ ถ้าคนไหนที่ขยันเปลี่ยนทุกๆหมื่นโลก็เปลี่ยนไปไม่ว่ากัน นะครับแต่ถ้าคนไหนไม่ขยันเปลี่ยนก็เป่าเอา นะ สามหมื่นโล แล้วก็ถ้าใครมีเงินก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย power น้ำมันพวงมาลัย power น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ นะครับน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ ส่วน เอ ก็แล้วแต่นะใครจะล้างตอนหนึ่งปีล้างครั้งก็ไม่มีใครว่าแต่ถ้าใครไม่มีตังก็ไม่ต้องไปล้างมันนะครับ ต่อไป สี่หมื่น โล ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่ามาตรฐานของโรงงานค่ามาตรฐานของ อ่ารถยนต์เลยนะครับ สี่หมื่น โลก็จะเปลี่ยนทั้งน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย แต่ถ้าใครเปลี่ยนตอน สามหมื่น สี่หมื่น ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่จำเป็น เกียร์เฟืองท้ายแล้วก็มาเปลี่ยนในส่วนของ อ่า น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมัน power กรณีที่คุณยังไม่เปลี่ยนตอน สามหมื่น โลนะ สี่หมื่น โลก็ไปเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตอน มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเปลี่ยนอ่าน้ำมันเฟืองท้าย เครื่องเฟืองท้ายนะครับก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ด้วยเหมือนกัน นะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายอ่าผมก็ย้ำไปแล้วนะ สี่หมื่น โลเกียร์เครื่องเฟืองท้าย นะครับเกียร์เครื่องเฟืองท้ายแล้วก็เป็นกรองโซล่ากรองโซล่าเปลี่ยนช่วงนี้ได้ก็ดีครับหรือถ้าใครเปลี่ยนทุกๆหมื่นโลก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นกังวล ก็เพิ่มค่าใช้จ่ายไปแต่ก็จะมันก็จะดีต่อสุขภาพรถเรา นะครับเพราะว่าน้ำมันบ้านเรานี่ไม่ ผมว่าเกรดมันยังไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หาปั๊มที่แบบว่า ดีๆค่อนข้างยาก พูดกันตรงๆนะ เพราะว่า น้ำมันบ้านเรานี่ผมเสียดาย Esso มาก Esso เป็นน้ำมันที่ผมว่าประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะในบรรดารถที่เติมมาทั้งหมดแล้วก็น้ำมันน้ำมัน power เขาอะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดที่สุดตั้งแต่ผมลองใช้มานะครับ Power เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ จากนั้นก็คือ ห้าหมื่น โลก็ไปดูที่หมื่นโลครับ ห้าหมื่น โลไปดูที่หมื่นโล หกหมื่น โลก็ ถ้าใครเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายมาแล้ว ในช่วง สามหมื่น หกหมื่น ก็ไปเปลี่ยนอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าหลักๆแล้วก็จะให้ใช้อยู่ประมาณ สามหมื่น โล ไม่จำเป็นต้อง สี่หมื่น โลครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะ เพราะผมใช้มากับตัวเอง ถามว่า อีกตัวหนึ่งที่ อยากจะบอกทุกท่านก็คือ พาราบี อ่า จาระบีเพลากลาง จำเป็นต้องอัดไหม บางคนก็บอกจำเป็น บางคนก็บอกไม่จำเป็น เอาอย่างนี้ดีกว่า กากบาทของเรามันมีอายุการใช้งาน อายุการใช้งานอย่างน้อยก็มีแสนกว่าๆ แสน แสนกลางๆ แสนปลายก็ว่ากันไป มีอายุการใช้งานของมัน นะครับ จำเป็นต้องอัดทุกๆหมื่นโลไหม ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ คุณผู้ชม แต่สำหรับผม ผมก็นานๆอัดทีนึง แต่ก่อนจะไปอัดนี่ต้องไปล้างอัดฉีดก่อนนะ ล้างอัดฉีดคือล้างอัดฉีดช่วงล่างแล้วค่อยไปอัด นะครับ อันนี้คือผม อัดฉีดช่วงล่างก่อน ให้ ให้เม็ดทรายมันไม่ มันไม่ มันไม่เกาะก่อน นะครับ เพราะผมก็ต้องล้างอัดฉีดทุกๆ ทุกครั้งที่เวลาขับรถผ่านเส้นด้านหลังคือเส้น เส้นน้ำกร่อย ก็จะมีการอัดฉีดก่อนล่วงหน้าหนึ่งครั้ง เพื่อให้รถนั้นสะอาดมากขึ้น นะครับ หก หกหมื่นโลนะครับ ทีนี้ก็เจ็ดหมื่นโลครับ เจ็ดหมื่นโลก็คล้ายๆกับ อ่า ตอนสามหมื่นโล คล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าใคร ที่ถ่ายน้ำมันเกียร์ เกียร์มาแล้วตอนหกหมื่นโล เจ็ดหมื่นโลไม่จำเป็นนะครับ แปดหมื่นก็จะเป็นน้ำมันเครื่องกรอง ถ้าใครมีต้องเปลี่ยนกรอง กรอง อ่า กรอง กรองแอร์ กรองอากาศก็ไปเปลี่ยนนะครับ ในช่วงนี้ก็เปลี่ยนได้เลย นะ เก้าหมื่นแสนก็เอาง่ายๆครับ ก๊อปปี้เลยครับ หนึ่งถึงสามเมื่อกี้ ก๊อปปี้มาเลย ก๊อปปี้แล้วก็วาง วาง วาง ครั้งละสามหมื่น สามหมื่น คุณก็จะรู้กำหนดว่าควรจะจะเปลี่ยนอะไรบ้าง นะครับ กรองโซล่ากันแล้วแต่คนนะ บางคนก็เติมน้ำมันปั๊มค่อนข้างที่จะโอเค ปั๊มสะอาดสะอาดหน่อย ปั๊มใหญ่ๆอ่ะ ที่มีมาตรฐานในการ เติมน้ำมัน ที่มีมาตรฐานในการเก็บน้ำมัน ก็เติมปั๊มพวกนั้นไปนะครับ รถผมใช้มาจะแสนโลแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหา ก็มีปัญหาแค่ช่วงหนึ่งที่ว่าเติมน้ำมันผสมกันระหว่าง บี สิบ กับ บี เจ็ด อันนี้คือไม่แนะนำ ก็เลยเลิก เลิกแล้วนะครับ เลิกตั้งนานแล้วนะครับ ก็ฝากนะครับสำหรับคนที่จะดูแลรถ maintenance รถก็ ดูแลกันรักษากันเอานะครับ ว่าใครจะรักษาแบบไหนอะไรยังไง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้นะครับ สำหรับคนที่จะ ดูแลรักษา maintenance รถ นะครับ ก็ ให้ดูแลเอานะว่าจะยังไง นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เรื่องไหนที่ผมพูดไม่หมดก็ขออภัยแล้วกันเพราะว่านึกนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคอยติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ